Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่ เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
วู้ฮู้ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน EP ที่
17
เราไม่แนะนำตัวกันเหรอคะ
อ๋อลืมสวัสดีค่ะวีวันค่ะ
สแตมค่ะ
พลอยค่ะ
เย
ลืมทุก
้
EP
<laughs>
<laughs> ทุกคนคงรู้จักเรากันแล้วแหละจริงๆ
ใช่ ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังEP นี้นะคะก็ EP นี้เป็นหมวดอวัยวะเนาะ
คือพอเราพูดถึงเรื่องอวัยวะเราก็จะได้รู้สึกว่าแบบเอ้ย ความเป็นอวัยวะมันจะมีความแปลกในหลายๆด้านทั้งในด้านแบบวิทยาศาสตร์เอยหรือแบบ ลักษณะทางกายภาพเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราสงสัย
ใช่
กันในหมวดของอวัยวะเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของแบบชื่อว่าแบบเฮ้ย
อืม
มันตั้งชื่อนี้มาได้ยังไงหรือแบบมันมีชื่อนี้มาได้ยังไงอะไรเงี้ยเคยแบบสงสัยกันไหมว่าแบบมีอวัยวะใดที่รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ชื่อมันแปลกๆ
ก้นกบ กระดูกก้นกบอะเออ นี่รู้สึกว่า
เออ
มันก็อยู่บนตัวเรานะ ทำไมมันถึงต้องเป็นก้นกบวะ
ก็
เรา
เออ
จริง
ไม่ใช่กบ <chuckles> อะไรแบบเนี้ย
เออ เออว่ะจริงแล้วก็มีอีกอันที่ หามที่ชื่อว่าหลักแร้อะ
อืม
ตอนแรกจะเอามาพูดและในหมวดความรักแต่มันคนละรักกัน
เออ <chuckles>
รักแร้
ใช่ก็เลย
อืม
อีกอันที่สงสัยก็คือไหปลาร้า
อืม
เหมือนไม่ได้เตรียมกันมา <laughs> ก็ตอนแรกนึกว่าลืมพูดไปแล้ว
ขอโทษ เห็นทำหน้ามองกันเลยแบบอ๋อเพิ่งนึกได้
เลิกลักเลิกลัก ก็คือมันก็คือไหปลาร้านี่แหละที่เราจะพูดกันในวันนี้นี่โยนเข้าแบบเนียนๆ
Smooth อยู่
ทั้งที่เขารู้กันหมดแล้วว่าเตรียมกันมา คำถามของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไหปลาร้าเนี่ยแหละก็คือทำไมมันจะต้องชื่อแบบไหปลาร้าด้วยทั้งที่แบบ มันก็ดูไม่ได้ไหปลาร้าอะไรตรงไหน ก่อนอื่นเราจะต้องมาเล่าเรื่องราวของเจ้ากระดูกไหปลาร้ากันสักหน่อยคือมีใครรู้บ้างปะว่ากระดูกไหปลาร้ามันมีไว้ทำอะไร
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้เลยอะ
คือปกติจะแบบเมื่อก่อนชอบวาดรูปอะไรเงี้ยแล้วเวลาวาดรูปตัวละครก็จะแบบเฮ้ยมีไหปลาร้าที่แบบจะ
อืม เออ
สวยงาม
สวยงามเพิ่มความเป็นอนาโตมีมากขึ้น แค่นั้น
ก็คือไหปลาร้าเนี่ยจริงๆหน้าที่หลักๆของมันน่ะก็คือเป็นตัวเชื่อมกระดูกหน้าอกส่วนบนกับกระดูกหัวไหล่ก็คือถ้าเปรียบง่ายๆมันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบเป็นไม้ค้ำของร่างกายเราอะไรแบบนี้ แล้วก็ไหปลาร้าเนี่ยมันเป็นกระดูกส่วนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกระดูกที่หักง่ายที่สุดของมนุษย์เลยก็ว่าได้คือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าแบบ commonly อ่ะหักได้แบบ commonly อ่ะ
เหรอ
อืม
จนเราสงสัยแบบเฮ้ยเชี่ยกระดูกไหปลาร้าเราเคยแตกไปบ้างยัง
เออ
<laughs> โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือด้วยตำแหน่งของมันอ่ะมันจะง่ายต่อการบาดเจ็บมากเพราะว่ามันจะต้องรับแรงกระแทกของแขนเข้ามาสู่ลำตัว ก็คือถ้าแบบเราหกล้มโดยที่เอาแขนรับหรือว่าเอาไหล่กระแทกพื้นอะไรเงี้ย ไหปลาร้าก็หักได้แบบง่ายๆเลยก็คือแบบเวลาล้มก็ต้องระวังกันด้วยทีนี้กลับมาที่คำถามของเราว่า
อืม
ชื่อไหปลาร้าเนี่ยมันมาได้ยังไงพอจะเดากันได้ปะ
ยากมากเลยนะเพราะว่าด้วยกระดูกมันอะมันไม่ได้เป็นรูปเหมือนไหปลาร้า
มันไม่ได้เป็นวงกลม
เออคือไหปลาร้ามันจะเป็นแบบทรงกลมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออนึกถึงแบบไหปลาร้าหมอลำ
เออใช่ดีดไหอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ <chuckles> อาจจะแบบ
แบงค์เลยใช่
ใช่ blank เลยนอกจากแบบ
ใช่ มันดูแบบ
เหมือนกันอะ
เออมันดูไม่มีความเชื่อมโยงกัน
แบบรูปร่างเหมือนกัน
ใช่
จริง
เอางี้เรามาดูในภาษาอังกฤษกันก่อนก็คือ
อะฮะ
ไหปลาร้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า collarbone หรือว่า clavicle อย่างคำว่า clavicle อ่ะคือในเว็บ Inner Body เขาบอกว่ามันมาจากรากศัพท์ละตินคำว่า clavis แปลว่ากุญแจแล้วก็ cle แปลว่าเล็ก แปลรวมกันก็คือเป็นกุญแจอันเล็กอะไรแบบนี้คือเหมือนเขาจะเปรียบประมาณว่า ความกระดูกไหปลาร้าจริงๆอ่ะถ้าเราแบบสแกนดูข้างในอ่ะมันจะเป็นแท่งตรงยาวสองฝั่งเขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับกุญแจกระดูกในสมัยก่อนก็เลยกลายเป็นชื่อ clavicle แล้วก็คำว่า collarbone อ่ะ ที่เป็นอีกชื่อหนึ่งของไหปลาร้าอันนี้ชัดเลยเพราะว่า collar มันแปลว่าปกคอเสื้อหรือว่าจะแปลว่าแบบปลอกคออะไรอย่างงี้ก็ได้ collarbone ก็คือกระดูกที่คอเสื้ออะไรแบบนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันก็แบบตรงนะมันตรงตัวทั้งสองชื่อเลยแบบ
อืม เออ
make sense แต่ว่าภาษาอังกฤษก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับไหปลาร้าอยู่ดีเอางี้มาดูที่ลักษณะของมันกันดีกว่าอย่างที่บอกว่าแบบรูปลักษณ์ของมันจริงๆอ่ะ คือมันเป็นกระดูกสองแท่ง ที่มันอยู่ข้างๆกันใช่ไหมแต่ถ้าเราดูแบบ มีเนื้อหนังปกคลุมแล้วอ่ะเราจะเห็นว่ามันมีร่องบุ๋มอยู่ตรงข้างบน
อืม
อืม
ซึ่งไอ้ร่องเนี้ยแหละมันเป็นที่มาของชื่อเพราะว่าแบบส่วนใหญ่กระดูกไหปลาร้ายิ่งผอมก็ยิ่งชัดเนอะแล้วแบบคนที่มีกระดูกไหปลาร้าชัดมากๆเนี่ยเวลาอาบน้ำอ่ะตรงร่องบุ๋มตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นร่องน้ำได้เลย
อ๋อ
คนโบราณก็เลยมองว่าแบบเฮ้ยนี่มันเหมือนกับร่องน้ำที่ใส่ป้องกันแมลงวันของไหปลาร้าเลยนี่นะเขาก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่ากระดูกไหปลาร้า
อ๋
โอ้โฮ
คือตอนแรกอ่ะคือก็คิดว่าเหมือนแบบเอ๊ะหรือว่ามันแบบมันเหมือนไหปลาร้าหรือมันอะไรแต่ก็มันก็ไม่เหมือน
อ เออแต่มันก็ไม่ได้โค้งขนาดนั้น
อืม
จริงๆก็คือมันแค่แบบเพราะมันมีน้ำใส่เข้าไปอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนเป็นร่องน้ำของตรงนั้น
มีน้ำขังอยู่อย่างงี้
ใช่มีน้ำขังอยู่เหมือนแบบถนนที่แบบขรุขระอะไรประมาณนี้
มีนะ อืม เออก็แปลกดีนะ
ใช่
ใช่ปะคือคิดไม่ถึงอ่ะ
ที่มามันค่อนข้างแปลก
จริงทำไมไม่เรียกว่าแบบกระดูกแก้วน้ำ
เออแบบ
นั่นน่ะสิ
ร่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมัน
กระดูกร่องน้ำอย่างเงี้ย
เออมันยังดูเป็นไปได้มากกว่า
กระดูก หรือกระดูกโอ่ง <chuckles>
กระดูกอก <laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะล้ำลึกไปหน่อยนะ
เออ
ก็คือต้องบอกว่าไหปลาร้ามันเป็นจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นแบบเสน่ห์อย่างหนึ่งของร่างกายเลยก็ว่าได้คือเราลอง search เรื่องแบบไหปลาร้าแบบขำๆคือเจอเรื่องการแบบ work out เพื่อสร้างไหปลาร้า
อ๋อใช่ๆมันจะมีคลิปหนึ่งที่แบบคนดูหลายล้านเลยอะเออนี่เคยลองทำเหมือนกัน
ของเอมี่ปะ
เฮ้ย
เออใช่ๆแต่ก็ลองทำแค่แบบครั้งสองครั้ง
เหนื่อย
เพราะขี้เกียจ <chuckles>
อา
คือแบบแต่ว่าที่เราเจออะคือแบบประหลาดใจตรงนึงที่แบบ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น workout ของผู้หญิงอ่ะเขาจะแบบเอ้ยออกกำลังกายเพื่อสร้างไหปลาร้ากันเถอะค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเขาจะแบบส่วนใหญ่นะคือเขาจะออกแบบออกกำลังกายอย่างไรไม่ให้ไหปลาร้าโผล่อะไรแบบเนี้ย
เหรอ
ก็เลยแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าผู้ชายเขาแบบไม่ชอบไหปลาร้ากันหรอ
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ก็ดันเป็นหญิงล้วนกันซะด้วย
อืม เออใช่
เออแต่ว่าส่วนใหญ่อะเรารู้สึกแบบมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วอะไหปลาร้า
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายอย่าไม่ชอบเลยมันก็เป็นเสน่ห์ของมันนั่นแหละเออ
เอาจริงคือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีไหปลาร้าแบบสำหรับเรานะก็รู้สึกว่าดูดีดูแบบ มี
อืม
ใช่ใช่
เสน่ห์อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครแบบว่า เป็น ผู้ชายเป็นผู้ชมผู้ฟังผู้ชายก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย <laughs> อยากรู้จริงๆ
ใช่แต่นี่แบบเพิ่งรู้เลยนะที่แบบมีการออกกำลังกายเพื่อสร้างไหปลาร้าเพิ่มอะ
หรอ
ใช่
คือด้วยความที่รู้สึกเอาเองนะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะแบบเจนนี่แบ็คพิงค์อะไรเงี้ยเขามีความแบบ
อ๋อ
ไหปลาร้าชัดแล้วแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย
เออ ใช่
อ๋อ
มันก็เลยแบบออกกำลังกายให้มีไหปลาร้าแบบเจนนี่
ใช่
อา
ช่วงนั้นมันก็เลยจะ mass มาก
อ๋อคือเคยเห็นแค่แบบประมาณว่าเฮ้ยแบบส่วนตูดหรือว่าส่วนแบบสะโพกอะไรเงี้ยเออแต่ไม่เคยเห็นไหปลาร้าอันนี้แบบจริงๆ
อืม
คือเหมือนถ้าเป็นตรงไหปลาร้ามันจะรวมถึงตรงไหล่ตรงแบบข้างหลังอะไรอย่างงี้ด้วยซึ่งเวลา
อืม
อืม
เราใส่เสื้อที่มันเป็นเกาะอกหรือเป็นเสื้อสายเดี่ยวอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบเออสวยอะ
มันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรไหล่เป็น90องศา
อ๋อ อา
เออ
ถ้าแบบเทียบกับคออะไรอย่างงี้มันก็จะแบบเอ้ยดูแบบไหล่เหมือนหงส์
อา ดูสง่าผ่าเผยเออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคือแบบนอกจากแบบออกกำลังกายอ่ะเขามีแบบ contour ไหปลาร้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ๋อใช่ๆอันเนี้ยเคยเห็นอยู่
ใช่คืออันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นตอนช่วงแบบม.ปลายที่แบบเริ่มสนใจการแต่งหน้าจะเห็นว่าแบบ เหมือนมีคนแต่งหน้าแบบบางคนอะไรเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ยเราจะมา contour ไหปลาร้ากันด้วยแต่งหน้าเสร็จ contour ไหปลาร้าด้วยเพื่อให้แบบมันชัดขึ้นก็เลยรู้สึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเขาแบบชอบไหปลาร้ากันอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย
เออ บางทีก็เห็น contour แบบกล้ามท้องด้วยนะ
ใช่ใช่
เออเห็นแบบ idol บางคนก็ทำกันที่แบบว่า contour ส่วนแบบหน้าท้องไปเลยอะไร
หรือจริงๆเราอาจจะไม่ต้อง contour เองเพราะว่าในแอปพลิเคชันแต่งรูปที่ชื่อเหมยเหมยถู
<laughs>
<chuckles> อา
อันนี้ก็คือมันจะมีแบบว่าใส่เป็นเงาอ่ะเออ
อ๋อใช่
เหรอ
ใช่ใส่เป็นเงาแล้วนี่เคยลองใส่ด้วยนะ
Oh my god
เป็นแบบกล้ามท้องแบบเลข11อ่ะเออแล้วมันมีจริง
มันมีเงาแบบร่องอกอย่างนี้ก็มีนะ
ใช่
Oh my god โอเค
<laughs> วีวันช็อกจัด
เตรียมละวีวันเตรียมโหลดละ
No no no
คือแต่ว่าเราไปเจออันนึงเว้ยเป็นข้อมูลบอกว่าการที่มีไหปลาร้าเป็นร่องแบบเยอะๆอ่ะ เหมือนแบบใส่น้ำได้อะไรเงี้ยตามหลักโงเ่เฮงของจีนอ่ะคือมันไม่ดีนะคือมันแบบว่าจะต้องมีความเต็มอิ่มต้องดูมีน้ำมีเนื้ออะไรอย่างงี้อันนี้เอามาจากเว็บธีรพรคลินิกนะคะ
อืม
คือแบบอย่างเราก็ไหปลาร้าไม่ชัดเว้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ถูกโงเ่เฮงจีนเหมือนกันทุกคนคิดยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องไหปลาร้าของเรา
อืม สนุกดีนะ แบบว่าไม่นึกว่าจะเกิดจากการที่แบบมันเป็นแอ่งน้ำอะไรเงี้ย
อืม
อืมใช่
เออแล้วมันต่างจากแบบอังกฤษด้วยอะ ในความที่แบบเป็น collarbones อะ
เออใช่เพราะว่าอังกฤษเขาจะค่อนข้างมีความตรงตัวแต่ของเราก็คือ
ก็ เออ
ที่มามันมาจากน้ำอะแต่อยู่ๆก็ไปปลาร้าเฉยเลยอย่างเงี้ย
ใช่ปะ
เออ
จริงๆมันมีหลายอย่างที่แบบว่า มันใส่น้ำได้อะแต่แค่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเหมือนวัฒนธรรมเราด้วยอะไรเงี้ยที่แบบ
จริง อืม
อาจจะเป็น มีการทำปลาร้าเยอะหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าตอนที่หาข้อมูลเรื่องเนี้ยก็ไปแบบ
เออ
search คำว่าไหปลาร้าใช่ปะแล้วเจอรูปไหปลาร้าที่เป็นแบบมีหนอนเต็มไปหมดเลยแล้วแบบ
โอ๊ ย
ไม่
<tsk> ไม่ได้
คือแบบอย่างเรื่องความสวยงามของไหปลาร้าอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งมาสังเกตแบบจริงๆจังๆเลยอะว่ามันแบบ เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสวยมันดีอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบการสัก
อืม
เราก็แบบนิยมสักที่ไหปลาร้ากันใช่ปะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบคนเห็นง่ายแล้วก็ดูแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่ว่า ได้ยินว่าเจ็บมาก
เออใช่ๆเขาบอกว่าเวลาสักที่แบบใกล้เคียงกับกระดูกมันจะเจ็บ
ใช่เหมือนแบบ
อืม
มันสักลงไปที่กระดูกเลยมันแบบไม่มีเนื้อหนังนิ่มๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเกิดใครอยากสักที่ไหปลาร้าหรือแบบตรงกระดูกอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมใจกันนิดนึง
เออระวังหน่อยนะคะ
โอเคสำหรับเรื่องราวของไหปลาร้าก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมติดตาม EP หน้า 17.2 ของน้องแต้มนะคะใครรักใครชอบก็อย่าลืมติดตาม Wonderfool อัศจรรย์ความโง่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ค่ะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย